สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นัทมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครนะคะที่เป็นสาวก Vios ห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้สภาพเดิมๆสภาพสวยๆเลยนะคะ เป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะกับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพลาดกันไม่ได้เลยนะ สนใจนะคะ โทรมาหานัทได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หกกไก่ดอเด็ก สองเก้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางรถได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อีกรอบนึงนะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของรถคันนี้นะคะนี่เลยนะคะ ลูกค้าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะของเรานะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ ทุกคันนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ มีในส่วนของเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางโคมไฟดีไซน์มาเป็นเอกลักษณ์ของตัว Vios เขาเลยนะคะ ด้านล่างก็มีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นตัว G นะคะ เขาจะได้ในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้นะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ได้เป็นตัว G ด้วยนะคะ ตัวรองท็อปของ Vios เลยนะคะ เข้ามาตอนนี้มีแค่ไม่กี่คันนะคะ ใครที่อยากได้ Vios ตัวรองท็อปนะคะ แนะนำให้รีบติดต่อมาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ พอรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เข้ามาแล้วมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับภายในนะคะเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยสี pink glow ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ตรงขอบยางประตูนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าสามารถดึงดึงดูได้ทั้งสี่บานประตูเลยนะ รับรองว่าซื้อรถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อ่าด้านหลังนะคะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เขาจะมีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ด้านหลังนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเลย ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้ามีช่องวางแก้วให้หนึ่งใบนะคะ มาดูในส่วนของนี่เลยขอบยางนะคะ นี่เลยให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสวยๆพลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ใครที่มองหารถ Vios อยู่นะคะ ราคาไม่แรงนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัว G นะคะ ตัวรองท็อปของ Vios เลยนะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่ารถนะคะมาไวไปไวแน่นอน สภาพสวยๆพลาดกันไม่ได้เลยนะคะ มาดูด้านในฝั่งนี้กันบ้างนะคะ มือจับประตูก็เป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะคะ ลูกค้าระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะคันนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเนาะฝั่งอ่ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีระบบกันลื่นไถลให้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นตัวรองท็อปกับตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ก็คือตัวนี้นี่เองเป็นตัวรองท็อปนะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของหน้าจอด้วยนะคะ หน้าจอสัมผัสนะวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ แอร์ก็ได้เป็น แอร์ ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ สภาพสวยๆฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลย สภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ เบาะผ้านะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะ อ่ะมาดูกัน อ่า นี่เลยนะคะ คันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถคันนี้จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูอีกฝั่งหนึ่งก็สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ ขอบยางประตูนะคะ ขอบยางประตูนี่ อ่ะ นี่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างลูกค้าซื้อรถไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพลาดกันไม่ได้เลยนะ สำหรับด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านั่งสบายๆนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเขาก็กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลย ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ประมาณ สามสี่ ใบเลยนะคะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้า ด้านล่างก็มีในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้ที่นั่งฝั่งซ้ายนะคะ หัวน็อตด้านหลังก็สภาพเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพลาดกันไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปของรถคันนี้นะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ คันหน้านะคะเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของจุดมาร์คแต้มสีจากโรงงานก็มีให้เห็นอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้แล้วสนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ และเราก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นัดก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ